ครับวันนี้เราอยู่จังหวัดระยองนะครับอำเภอแกลงอันนี้เขาเรียกว่าตำบลสองสลึงบ้านห้วยยางนะครับวันนี้เรามาดูที่ว่าต้นทุเรียนที่เนี่ยครับในการดูแลครับมีต้นตั้งแต่อายุ2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปีมีทุกรุ่นเลยแต่วันนี้เราจะพาพี่น้องเกษตรกรมาดูว่าทำไมโซนเนี้ยออกดอกก่อนนะครับเพราะว่าอากาศแล้วก็การดูแลเอาใจใส่นะครับละเอียดมากๆจากที่เราเดินเข้าสวนมาหน่อยเดียวเนี่ยเห็นการดูแลเนี่ยแม้กระทั่งดูเห็นไหมครับแต่งดอกแต่งลูกแต่งแขนงอยู่ตลอดเวลาเพราะมีอาวุธติดตัวอยู่ตลอดเดี๋ยวเราไปดูที่ว่าแปลงนี้เวลาดอกออกมาแล้วดอกมันสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับต้นนี้กี่ปีพี่
5 ปี 4 เดือนครับ
นี่5 ปี 4 เดือนครับท่านผู้ชม
เนี่ยบางคนเขาก็เอาออกนะกิ่งต่ำๆเนี่ยแต่ผมเลี้ยงไว้
มาพี่เลยไหม
ก็เราก็ดูว่าเขาจะ เป็นไปตามที่เราหวังไหม
จริงๆแล้วว่าการที่จะเอาไว้หรือไม่เอาไว้เนี่ยให้เราสังเกตจากต้นไม้เอาเอง
ครับ
เพราะว่ามันไม่มีสูตรสำเร็จดูนะครับท่านผู้ชม
บางคน
นี่ก็มีนะครับตีว่าสองรุ่นเนี่ยมันออกไล่เลี่ยกันนะครับนี่รุ่นบานเนี่ยมาก่อนรุ่นนี้ตามมาแล้วถือว่าใกล้เคียงกันมาก
เนี่ยปัดไปสองรอบสามรอบครับยังมีอยู่
นี่ฮะ เนี่ยเริ่มปลดห่วงแล้วครับจริงๆแล้วที่ผมสะบัดให้เนี่ยเพราะว่านอนเพี้ยแมลงมันจะได้ไม่มานอนซอกนะครับท่านผู้ชมบางคนว่าเราเขย่าทำไม
เราสังเกต
เราช่วยเขาเราช่วยให้มันดอกมันรุดเร็วๆห่วงมันรุดเร็วๆ
เราสังเกตได้จากในสวนถ้าม
อ๋อหนอนมันจะมาอยู่ไง
ใช่สมมติว่า
ีผีเสื้อบินอ่ะเอาละเราต้องเริ่มพ่นยาละ
ถ้ามัน เนี่ยที่มันหยดมานี่คือน้ำว่านมันนะครับเนี่ย
น้ำหวาน ครับ
ว่านเจี๊ยบเลยทุเรียนเนี่ยเวลาดอกบานเนี่ยกินมันจะฟุ้งไปหมดเลยแล้วใครได้กินบ่อยๆเนี่ยจะเอียนไปเลยเวลาจะทานทุเรียนเนี่ยจะแบบได้กินมันจนฟุ้งอ่ะนี่ครับเห็นไหมครับต้นนะครับทรงแบบนี้มันดูแลง่ายนะครับท่านผู้ชมบางท่านเป็นทุเรียนมือใหม่นะครับที่ปลูกใหม่ๆเลยเนี่ยถ้าทำทรงนี้ได้ดูแลง่ายไม่ว่าจะโยงเชือกปีนต้นเนี่ยครับท่านผู้ชมเห็นไหมว่านะครับมียอดเดินมีแขนงเดินนะครับดอกก็มานะครับบางคนบอกว่า
ต้นอะไร
ดอกมันยังไม่บานมันไม่ร่วงหรอกนะครับดูให้สังเกตว่าแขนงมันก็ทำดอกมันก็ทำนะครับขั้วใหญ่ๆแบบนี้นะครับมันจะทำให้ลูกโตครับ
เราไม่ได้ใช้สาร แต่ก็ใช้ขั้นเทพอยู่ตัวเดียวนะเนี่ย
นี่นะครับขั้นเทพตัวเดียวเลยนะ
นั่นเลยก็ระว่า
เราดูง่ายๆตรงว่าเราปาดหน้าดินอย่างเงี้ยปุ๊บเราเอานิ้วเราเนี่ยครับกดเลย กดลงไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วถ้ามีดินติดนิ้วเงี้ยความชื้นหมด ถ้ามดเรากดไปอย่างเงี้ยแล้วมันไม่มีอะไรติดนิ้วเรามาแล้วมันแฉะอยู่อะแสดงว่าความชื้นยังได้อันนี้วิธีการดูง่ายๆเลยแล้วเราจะดูแลมันง่ายขั้วมันจะเหนียวมากไอเนี่ยไม่ว่ายอดมันจะเดินแขนงจะขึ้นมันไม่มีทางสลัดทิ้งขั้วตรงนี้จะไม่ทิ้งเลยพี่น้องเกษตรกรนะเห็นเลยว่าการดูแลต้นทุเรียนนะครับถ้าดูแลเป็น step โดยเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยการทำผลผลิตนะมันก็จะออกง่ายๆถ้าอากาศมาสำคัญที่สุดถ้าอากาศมันนิ่ง นะครับบางทีมันเย็นมาแป๊บเดียวคืนสองคืนเนี่ยมันยังไม่สะพังนะครับมันนิ่งปุ๊บเนี่ยมันเย็นยาวอย่างเงี้ยช่วงเนี้ยเย็นยาวนะครับทุเรียนมันก็จะออกดอกสะพังคล้ายๆกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นต้นเนี้ยเนี่ยที่ออกมาใหม่เนี่ยก็เหมือนกันอันนี้คือทุเรียนเศร้านะครับท่านผู้ชมมันจะออกเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จแหละออกแบบเนี้ยนะครับแล้วก็ทรงต้นก็ดีเหมือนกันทุกแปลงการทำดอกทุเรียนนะครับมันไม่ได้ง่ายมันไม่ได้ยากนะครับขึ้นอยู่ว่าวันนี้เรานะครับเสมอต้นเสมอปลายหรือเปล่าคำว่าเสมอต้นเสมอปลายในการให้อาหารทางใบนะครับต่อเนื่องอย่างที่เราบอกทำไมต้องฉีดต่อเนื่อง
เนี่ย
ถ้าต่อเนื่องปุ๊บมันจะได้แบบนี้เลยนะครับมันจะได้แบบนี้นะครับแล้วก็การลดน้ำเหมือนกันก็ต้องลดมันต่อเนื่องเพื่อเวลามีอากาศแปรปรวนเนี่ยครับน้ำเนี่ยเป็นตัวช่วยเป็นตัวยึดเหนี่ยวว่าคุณเคยทานน้ำอยู่แบบนี้อยู่แล้วมันจะไม่มีผลกระทบในการที่จะทำให้ดอกหลุดดอกร่วงหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงของต้นอย่างรวดเร็วนะครับน้ำสำคัญมากเพราะว่าธรรมชาติต้องการแดดต้องการน้ำต้องการความชื้นต้องสมดุลกันนะครับพูดง่ายๆนะครับเราเห็นเลยว่า ห้องพี่เขาในโซนนี้ถ้าเป็นเรานะปลูกต้น5 ปีกว่าๆเนี่ยเศษๆเนี่ยแล้วออกแบบนี้ถือว่า
มีตอนแรกก็ออกนะ
ชื่นใจมากเลยออกแบบเป็นราวผ้าแบบนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ บางท่านก็แบบว่าอะไรมันต้องเป๊ะไปหมดมันต้องมี
ไม่มีผิดไม่มีถูกมันยังว่ามันต้องเรียนรู้ไป
ใช่ครับ ทฤษฎีการทำเกษตรนะครับบอกพี่น้องเกษตรกรได้เลยว่าเรา
จนว่ามีเสียกำลังอะเราต้องรอ
เรียนรู้ กับธรรมชาติหรือเรียนรู้กับต้นไม้เรานี่แหละเราจะรู้มันเองว่าไอ้กิ่งเนี้ยมันเป็นสภาพแบบเนี้ยมันออกลูกแล้วมันให้ลูกมาเป็นยังไงพ่นมันเป็นยังไงเราเห็นกระตานะครับเราพยายามเชื่อมั่นธรรมชาติเถอะเราไปฟังคำเขาว่าเนี่ย10 คน 10 อย่างจะฟังไหวไหมทำตามไหวไหมผิดพลาดขึ้นไป10 คนที่เขาว่าเขาก็ไม่ได้รับผิดชอบกับเรานะครับเราพยายามเรียนรู้กับสิ่งที่เราเห็นอยู่ทุกวันอันนี้จะแม่นยำที่สุดเนาะเฮียเนาะ
ครับ
นี่ครับเฮียเขาก็สร้อยไปเรื่อยแหละอันไหนที่มันออกมาที่มันออกปลายกิ่งวันนี้เราเห็นส่วนเราเนี่ยประทับใจแค่ไหน
เป็นเกษตรกรปีแรกประทับใจมากนะพูดถึงใช่เพราะว่าปกติเป็นคนชอบกินทุเรียน
ประทับ ของคนอื่น มาครับ
อันนี้ทำงานบริษัทเราเปิดบริษัทของเราเองไง
มาครับ
มีแฟนเนี่ยแหละเขาก็ศึกษาใน
โซเชียล
ใช่แล้วเขาก็ไปเจอขั้นเทพเขาไปเจออะไรเงี้ยเขาก็มาเขาก็คุยกับเฮียใช้นี่ดีไม่ได้เอาลองอันนี้เขาก็เปิดด้วยไงเปิดด้วย
ลองถูกเลย
เป็นคนทำ
อย่าง
ถูก
ลองถูก
แล้วที่ต้องขอบคุณเฮียเขาด้วยเฮียเขาเปิดเนี่ยเฮียเขาก็ลองทุกอย่างลองกับเราลองไปด้วยกัน
ครับ เนี่ยพอเราปรึกษากันเนาะอะไรปุ๊บเนี่ยเราเรียนรู้ด้วยกัน
เพราะเราไม่ได้มาบ่อยนะเฮีย 2-3 อาทิตย์นะบางทีอาทิตย์หนึ่งมาหูมาแบบ
เอาง่ายๆคุยกันนะอันนี้คุยกันเรื่องจริงเฮียถ้าดอกไม่ออกเดี๋ยวเราไปเผาโรงงานเลย
ตกใจแล้วเห็นอะ ใช่ใช่พูดอย่างนั้นจริง
ใช่ไหม
เอาให้ยืน
เราลองใช้ขั้นเทพเฮียบอกลองใช้ขั้นเทพถ้ามันไม่ออกจริงอย่างที่เขารีวิวนะเดี๋ยวเราไปหน้าโรงงานเลย
เดี๋ยวไปหน้าโรงงานกันเลยพอเห็นสินค้าเราจริงๆมีความรู้สึกเป็นไง
โถพ่อมึงซื้อมามันจะใช้ได้ทั้งสวนจริงเหรอเขาก็บอกหูมันได้
อืม
เรามาขวดแค่นี้เองมันใครจะไปรู้ว่า
ใช่
ส่งมาเฮีย
มัน จะได้น้ำ200 ลิตรอย่างนี้
กล่องเล็กๆเนาะตอนแรกทดลองก่อนหุ้ยมันดีไหมเฮียนะ200
กล่องเล็กๆ
ลิตรนะแต่แกก็ไม่ได้อะไรอย่างนั้น
แต่ผมใช้กว่าด้วยนะน้ำอ่ะ เพราะว่าถังหนึ่งมันอยู่ประมาณ200เศษ 220 ลิตร
อ๋อ 220 นะครับ
ผมก็ใส่เต็มเลยนะ
วันนี้มาเจอเกษตรขั้นเทพแล้วถ้าเราย้อนไปได้เราจะทำอะไร
เราก็อยากเจอเร็วกว่านี้นะเฮียนะเพราะเราก็โอ้ใช้มาหลายตัว
มัน เรารู้จัก
ใช่รู้จักขั้นเทพช้าไปหน่อย
ขั้นเทพในโซเชียลเท่านั้น
แต่ก็ไม่เสียใจหรอกเพราะปีแรกเราเพิ่งทำดอกเนาะ
แล้ว ดอกขนาดนี้ถือว่ามาก่อนเลยนะในโซนเนี้ยบางคนบางส่วนยังกระปิบกระปอยอยู่เลย
ค่ะ
แทบรอบๆที่เขารู้จักกันเขาก็บอกว่าดอกยังไม่มาบางของเรานี่สวนนี้มาเร็ว
สิ่งที่ยากที่สุดในการทำสวนหรือการทำผลไม้ไม้ผลเนี่ยยากที่สุดคืออะไร
ทุน
ทุน
<laughs> ทุนครับการทำสวนน่ะไม่ใช่ว่าอวดรวยหรืออวดมีแต่ถ้าระยะยาวเรามีทุนสำรองเนี่ย
มันก็โอเค
เราเจอของดีด้วย โอเคครับ
วันนี้ถามว่าเกษตรขั้นเทพเนี่ยต้องใช้ทุนเยอะไหมในสิ่งที่เรา
มันก็ ล
เรื่องที่เฮียเคยผ่าน
ดลงมาเยอะนะ
เฮีย
ลดลงมาเยอะนะตามธรรมดาเราซื้อตามท้องตลาด
อย่างที่
ร้านค้าทั่วไปเนี่ยมันก็แพงอยู่นะ
พี่สามคนเนี่ยปรึกษากันก็เปิดใจแล้วก็ลองทำตามที่เรานะครับแนะนำมาสุดท้ายปุ๊บผลลัพธ์มันมาได้แบบนี้เราก็
ครับมันก็
รู้แล้วว่าเรามาถูกทางเนาะนะครับวันนี้เราได้เจอกันแล้วนะครับก็ให้ส่วนนี้ประสบความสำเร็จตลอดเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับ